เปิดนิทรรศการแสดงผลงานของนักเรียน ภายใต้กิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครั้งที่ 2 วันนี้เวลา 14:14 นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ไปยังหอศิลปวัฒนธรรม
แอ
กรุงเทพมหานคร เขตปทุมวัน ทรงเปิดนิทรรศการแสดงผลงานของนักเรียน ภายใต้กิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากแนวทางพระราชดำริที่ทรงห่วงใยเด็กและเยาวชน ที่ถูกผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 และพระราชทานแนวทางให้จัดโครงการกิจกรรมแบ่งปันประสบการณ์ โดยจัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2563 มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโรคโควิด-19 ผ่านทางกิจกรรมการวาดภาพและการเขียนเรียงความ ส่งผลให้เด็กและเยาวชนได้รับโอกาสในการพัฒนาความรู้และทักษะทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งที่ 2 นี้ เพื่อให้เด็กและเยาวชนได้สะท้อนหรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามรูปแบบชีวิตวิถีใหม่ เพื่ออยู่ร่วมกับโรคโควิด-19 ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว โรงเรียน หรือชุมชนของตนเอง ผ่านทางกิจกรรมทักษะทางวิชาการตามความถนัดของตนเองได้แก่ กิจกรรมการวาดภาพ กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาไทย และกิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ ในครั้งนี้ได้จัดกิจกรรมการประกวดและแข่งขันในระดับหน่วยงานและระดับสังกัด ระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงกรกฎาคม 2564 มีนักเรียนให้ความสนใจเข้าร่วมกิจกรรมวาดภาพ 2,051 ราย กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาไทย 1,941 ราย กิจกรรมการเขียนเรียงความภาษาอังกฤษ 204 ราย รวม 4,196 ราย โดยมีผลงานที่ได้รับการคัดเลือกผ่านเกณฑ์ และมีความโดดเด่นเข้ารับพระราชทานรางวัล 31 ราย ทั้งนี้ผลงานที่เข้าร่วมกิจกรรมได้สะท้อนความคิดของเยาวชน และช่วยพัฒนาศักยภาพและทักษะในด้านศิลปะ ความคิดสร้างสรรค์จากภาพวาด และทักษะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเป็นเวทีสื่อสารสำหรับเยาวชนในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ประกาศ